คือรัฐบาลควรถอน ถอนกฎหมายฉบับนี้ออกไปจากสภาไม่ใช่ชะลอนะครับถอนออกไปเลย
ถอนเลยเหรอ อ่า
ที่ต้องให้ถอนกฎหมายฉบับนี้เพราะว่าไอ้โครงสร้างแบบศาลพระภูมิโมเดลเนี่ยมันเอาไว้อยู่นะครับมันจะคลอนแคลนมากเพราะปัญหาหลายปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับปัญหาสังคมปัญหาเศรษฐกิจปัญหาอาชญากรรมนะครับบนพื้นดินที่อ่อนยวบของสังคมไทยใช่ไหมหนึ่งคือกฎหมายที่รั่วมากขนาดนี้
เป็นยังไงพื้นดิน โห ฮะ
สองการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่ค่อยเป็นเรื่องเป็นราวของบ้านเราสามนะครับดัชนีคอร์รัปชันที่สูงมาก สี่ ความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่มีมากมายเพราะฉะนั้นขอให้ถอนนะครับถอนอย่างเดียวไม่พอ
ยังไม่พออีก
ทิ้งไปเลยครับ
<laughs> ทั้งถอนและทิ้งเลยเหรอ
เอากฎหมายฉบับนี้ทิ้งไปนะครับ นะครับ delete ไฟล์ทิ้งทิ้งลงตะกร้าไปเลยนะครับไม่ต้องเอากลับมาอีกนะครับทิ้งไปเลยเพราะว่าอะไรครับกฎหมายฉบับนี้เนี่ยละเลยเรื่องสำคัญมากที่ไม่ยอมพูดถึงคือเรื่องการพนันทำไมถึงต้องมาออกกฎหมายพิเศษ
เออ
ใช่ไหมครับเพื่อคืออันนี้มันเป็นการไม่เข้าตามตรอกออกตามประตูมันมาเปิดทางลัดทางลอดให้กับตัวเองที่ทำให้ได้ง่ายๆประการสุดท้ายครับ
ครับ
ทวน นะถอนทิ้งทวนทวนนี่คือไม่ใช่แค่ทบทวนนะครับทวนคือกลับไปเริ่มต้นใหม่ set zero เริ่มต้นใหม่ใช่ไหมถ้ายังคงอยากจะทำเรื่องนี้อยู่นะครับไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่